โอเคก็สวัสดีครับวันนี้อยู่เกมไหมครับพี่
1,080 เลย
พอก่อนได้ปะโอเคครับวันนี้อยู่เกมไหมครับพี่เสื้อ
อะไรวะ
เฮ้ย โอเคครับผู้ชมครับอยู่เกมไหมครับพี่เซียมอนนะครับวันนี้อยู่กันไหมครับพี่เซียมอนวันนี้อยู่WopLastNighTV นะครับอยู่กับ iNno Cence อยู่กับฮาโลคอนนะเอ้ยไม่ใช่อยู่กับไอ้นี่ครับลุนรู้นะครับแล้วก็อยู่กับสารยาวทีวีนะครับให้เขาบ่นๆไปนะครับเขาบ่นไม่ทันผมหรอกเชื่อไหมครับพูดอย่างเงี้ยครับแม่เขาเสียครับ ไม่โทษพี่ พูดเล่นนะโอเคครับวันนี้อยู่พี่กินสันหลังยาวนะครับวันนี้เขาไม่มาเล่นไหมครับเดิมแต่เขาจะมาป่วนนะ
มาป่วน
มันกันเดียวมันเยามันเยาเพียงปอยเยาปุ่มจิกกระปุกกระปุ่มจิกกระปุ่
ยาว ยาว
โอ้ย
มกระปุ่มปุ่ม
อุ๊ยอะไรใครตี
พี่รู้ป่ะจะทำให้พวกผมเครียดแล้วทำให้น้องดูเครียดด้วยโอเคครับต่อจาก
ไม่ได้ตีเลย
ได้แบบลิ้นพันเลยเห็นไหมเนี่ย
น้อง น้องเขาไม่เครียดเหรอน้องเขาบอกไอ้เปิดพื้นเหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาละต่อจาก part ที่แล้วนะครับเราได้อยู่ที่ทะเลทรายแล้วนะครับที่แล้วเราก็จะตามล่าหาโปเกมอนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปปลูกต้นเลิฟบอลทีหลังนะฮะโอเคเดินตรงไปเลยมาต่อเลยดีกว่าครับ
ไปแล้วเล่นดอทต่อ
มา เดินตรงนี่ไม่ได้บินนะโอเคป่ะขอพี่ว่าไปวะเราไปกันเถอะวะ ไป
อ้าวกลายร่างเลยงงเลย
เอาตัวอะไรไกลล่างตัวอะไรไกลล่าง
เฮ้ยตัวอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
วิโด วิโดวิโด
เฮ้ยตัวตุ่นตีได้ไหม
ไอ้หนอนอะหนอนวิโด
ต่อไกลล่างไปสองหัวดิ
มึง
ไหนอะ
อันนี้มัน
นี่ไง
ที่อยู่ในทะเลทรายมันธาตุอะไรอ่ะ
ธาตุ
นี่ไงไม่เห็น
เป็นฮาร์เดนแล้วอ้าวฮาร์เดนก็กลายร่างอีกรอบหนึ่งอะ
โอ้โห
คาคุนะกลายร่างอีกรอบ
เฮ้ยแม่งผมทำ
โอ้โหไก่ล่างไปหลายตัวพี่ดึง
นั้นเนี่ย
ฮะ
เร็ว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  ช่วยดิ
อะไรวะ
ก็มันไม่มีหินไม่มีอะไรเลย
ก็ไปหาวะดิ
วัน
โอดไลค์แค่กูเพียงเลย
เป็นผึ้งนะฮะ
อังคารน่ะ
เรียบร้อยฮะ นี่แน่
วันอังคารน่ะ
อะไรพี่วัน
stream
ทำไมอ่ะ
อังคารเลย
จะมี stream เงินบาทแล้วนะ
ฮะ
stream จะมีเงินแบบเป็นบาทแล้ว
จริงดิ
เฮ้ยผมว่าของมันแพงขึ้นแน่นอนนะ
ใช่แน่นอนเลยครับ
ชัวร์แล้วเราก็จะกดเกมข้ามโซนลำบากอะ
ใช่พวกเกมแบบว่าปิดโซนอ่ะปิดโซนไทยอ่ะ
อ้าว ทำไมมันกลับเป็นคาคุนะกูงง
ปะ เดินตรงไปเลย go go let's go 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 เล็กใหญ่ go go
เมื่อกี้พี่วอปได้ปล่อยโปเกมอนออกมาวะ
มาเร็วๆครับ
ทำไม ทำไมหนูมองไม่เห็นโปเกมอนเลยอะ
เออปล่อยมานะ
เฮ้ยข้างหน้าข้ามไม่เป็นแม่น้ำใหญ่เว้ยพี่
มองไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงไปข้างหน้าแม่น้ำใหญ่
เดี๋ยว part นี้เจอกราดอนอีกวะเนี่ย
แม่น้ำ
นี่นะฮะ
โอ้ย
แม่น้ำใหญ่ครับ
ไหนไหน
แม่น้ำใหญ่
โอ้โหย
ว่ายเลย
มีคอยคิงไหม
ไม่มีเลยครับคอยคิงเนี่ย
ยังไม่มีตัวอะไร
พี่วอปปล่อย
โดน
ตำนานเกิด
โปเกมอนมาหน่อยดิ
ลง มาเร็ว ลงเลยลุยลุย
พี่วอมา
อยากกินปลา
เอาไปไหนกันแล้ววะ
อยู่นี่
ลงน้ำแล้วครับ
ว่ายน้ำอยู่ฮะ
พี่วอมาทางนี้พี่วอปหลง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฉันชอบเธอเธอก็ไม่ชอบฉัน
ว่ายน้ำข้ามเกาะไปเกาะเล็กๆเลยวะเนี่ย
ไม่มีใครร้องต่อให้เหรอ
อึ
ทำไมข้างล่างมันดูใสกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจังวะ
ใส่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
ขี่ซีด้าไปได้ไหมเนี่ยขี่ไม่ได้อีกโอ้
เออมันเรามีบินทำไมเราไม่บินตั้งแต่ทีแรกวะเรามาเดินกันทำไมเนี่ย
เฮ้ย
อืมเดินอ่ะดีแล้วอย่าบินเลยพี่ขอร้อง
เฮ้ย เหมือนเห็นโปเกมอนแต่คงไม่ใช่
ไฟ
อะไรวะพี่ยูก็ชวนคิวเรื่องฟงคิวเรื่องฟออะไรไม่เล่นไม่
อ๋ออ๋อ นึกว่า
เฮีย
เฮ้ยเอา
เห็นไคโอก้าแม่งไม่ใช่
เออ
ตัวเริ่ม
เออ
ไออันนี้คือโปเกมอนใคร
เออเออ
มานี่อื้อไฟก่อนอุ้ย
เอา ไฟเหรอจะไฟเหรอ
เอาไปไฟ <laughs>
พี่วอป
เฮ้ย เฮ้ยโปเกมอนตำนานไอ้ยมันไปอยู่นู้นได้ไงวะของเรา
ไหน
ไหนไหนไหน
ปล่อยโปเกมอนให้ถึงเลย
บินกับ แม่งไปนู่น
ตกใจนึกว่าโปเกมอนใครปาไปติดเหมือนพี่โบ๊ทเนี่ย
ไลจูเวยไม่เก็บไลจูเองวะไลจูเเนี่ยไม่เก็บอ่ะ
อ้าว เออไลจูอยู่ในน้ำอ้าวลงไปแล้ว
ไม่ลืมเก็บ
เออให้เจจูเรือในน้ำทำไมเนี่ยมาเดินตรงเดินตรง
เก็บไรจู
ป่ะเฮ้ยตรงไปเป็นหิมะคงมาเจออะไรใหม่ๆนะฮะมาตรงเลย ใครทำอะไรวะ
ไอตัวอะไรแมลงเต่าทอง
วิ่งละ
ใครเคาะอะไรวะ
วิ่งละไปละ
โอ้โหย
ใครเคาะอะไรวะพี่กิน ทำอะไร
รู้สึกตอนนี้ เฮ้ยดวงจันทร์ทำไมมันโตอย่างนั้นนะ
ใช่
เฮ้ยเราอยู่ใกล้ดวงจันทร์มากเลยนะ
ลง เฮ้ยตรงไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้าเลยครับ
ต่อไปข้างหน้าเจออะไรครับ
อ
เฮ้ยนี่คืออะ
เจอโอ้โห
ี
ไรอ่ะ
แทบอ้วกกันเลยทีเดียว
ซกมกยังวะ
ศิลาจารึกหลักที่สี่
อุ้ย
โอเคเก็บ
อุ้ย
อ้าว
เอา
ปะ
ตีกันทำไมเออ
<laughs>
เฮ้ยแอปพลิคอตเก็บ
ไอตัวอะไรฟ้าฟ้า
ไหนตัวอะไรวะฟ้า
ไอ เนี่ยทำไมมันน่ารักไอ้เสมือนใส่กระโปรงด้วย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ครั้งที่แล้วก็เจอไอ้ตัว
เป็นธาตุเลือดธาตุ
มัน
เอ้ยเนี่ยกายร่างมันเนี่ยอะไรนะการ์ดอนเอ้ยไม่ใช่ไอ้อ้วนอะไรนะที่มันชื่อว่านะ คาบิคอน
เฮ้ยที่มันนอนขวางประตูใช่ไหม
ใช่คาบิคอนตัวเนี้ยกายร่างเป็นคาบิคอนที่ร่างแรกแน่ใน
อ๋อ
เออที่
ภาค อะไรวะแบ็คไวท์
มันชอบนอนขวางทางอ่ะ
ใช่ปาต่อเลย
นึกว่าเป็นกราดอนนะจะได้จับ
อยากเจออีวีฮะตอนนี้อยากเจออีวีครับเจออีวีไปกลายร่างเลยฮะ
กาดอน
ตามหา
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยคอบิกอนมันมีร่างหนึ่งด้วยวะ
มา ใช่ในภาคแบ็คไวท์มีพี่ร่างหนึ่ง ทุกคนจะหลงป่า
ภาคแรกมันไม่เคยมี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ย
เฮ้ยนี่ไงสู้คาบิคอนนี่ไง นี่ฮะคาบิคอน
ไม่ปิกาจู
ไลจูตายเรียบร้อย
เออ ไม่เป็นไรครับผมมี ชาแมนเดอร์
ชาเมนเดอร์นะฮะ
อืมอืม
เอา
เฮ้ยทำไมชาแมนเดอร์จะตายอ่า นึกว่าดีใจนึกว่าหลอดเลือดมันอยู่ขวามือ
นี่มันอ่านว่าสนอแลกนะฮะ
เออ นี่เอามาบวกทุกเอาทุกตัวฮะบวกทุกตัว
เอาอะไรเอาอะไร
เอาเฮ้ยแม่งตายหมดเลย
เอาไหวไหมเนี่ย
อืม
แกสลี่เลเวล 1
เอ้ยตายหมดทุกตัว ไม่ชาแมนเดอร์ไปอื้อ
แล้วดูเลเวลมัน46กับ 14
เอาชาแมนเดอร์เวล14มาสู้
ไม่ผมจะจับมัน
อ๋อ
อ๋อ
เก่ามากเลยอ่ะตอน้ชาแมนเดอร์เวลน้อยโปเกมอนเวลไม่ใช่อุปสรรค
โอ ย
อยู่ที่ความพยายามของโปเกมอนของเขาเอาละครับ
เอื้อเฟลตายห่าหมด
เรียบร้อยกระเด็นนะหายไปกับตาครับ
ตายห่าหมด ไอ้อ้วน
ป้ามาตรงต่อไปฮะ น่าจะโปเกมอนเซ็นเตอร์ข้างหน้า
การที่เรา
น่าจะมีนะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ย
ไอ้เอ้ยนี่ไงพี่โบ๊ทดินแดนหิมะ
ใช่เฮ้ยดินหิมะนี่น่าจะมีแบบโปเกมอนเซ็นเตอร์ มาตรงต่อเลยอย่าขวางทางเลย
อุ้ยเอ้า ใครตีผมตีผมไปเนี่ยทำอะไรผิด
ที่หนึ่งเกียนมา
ลื่นลื่นนะ
เฮ้ยคอยคิงใครจะพักเวลก่อนไหมหาปลาก่อนไหมตรงเนี้ย
โอ้
เดี๋ยวขอเวลหน่อย
โปเกมอนตายหมดแล้ว
อ้าวให้ตกน้ำ
ผมบวกไอ้อ้วนเมื่อกี้นี่ตายหมดเลย
ไหนวะคอยคิง
บวก
คอยคิงคอยคิงตามน้ำแข็งอยู่
ต่างอะ
เฮ้ยมันตบได้ไงวะเนี่ย
คอยคิง เฮ้ยมีปลาหน้าเดี่ยมๆเนี่ย
มาตรงไปเลยครับไม่ต้องรอพี่บ๊อบแล้วมา
เอากำ
เมื่อกี้มันยังถามใครจะพักเวลไหม
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
รออยู่
เฮ้ย
ฉัน
ชั่วร้ายเธอสุจริตนะ
เอาไกลไล่อีกแล้ว
อันนี้โปเกมอนอะไรอ่ะไม่เคยเห็น
ไอ้โบ๊ท
เฮ้ยเฮ้ย
เธอ
มึงรอให้มันกลายร่างก่อนได้ไหม
ก็ชอบเขาเหมือนกัน ความรัก
<laughs> เฮ้ยโปเกมอนตัวนี้น่ารักอ่ะใส่บาร์ด้วยนะ
อยู่หัวใจ
โปเกมอนตัวนี้น่ารักมากใส่บาร์ด้วยใส่วิกด้วยอ่ะ
ฉันชอบเธอน้องบอกว่าพี่โบ๊ทขอบคุณมากครับเกียร์พี่วอฟขอบคุณครับผมมีคนชมผมด้วยอ่ะ
แสดงว่ามีคนหมั่นไส้พี่วอป
ชมอะไรวะ
โอ้ย
คนหมั่นไส้พี่วอปไง่
พี เกียร์พี่วอฟดีมากอะพี่วอฟเป็นไรอ่ะ พี่วอฟ
จมน้ำระหว่างหนี
พี่วอฟ
<laughs>
พี่หนึ่งทำไมแกล้งผมอย่างเงี้ยดูดิ
โอ้โหแม่งแหล
โอ้โ
ทำไมมัน
กเลย
ห
ว้า
ทำไมแกใส่ลายพี่แบบนี้ล่ะ
ว
ดูชื่อดิมันเขียนบอกอยู่เนี่ย
เฮ้ยเอาไผ่ผมมา
เป็น เราว่าบีดริลแล้ว
ผมปลูกไผ่ก่อน
ดูชื่อพี่หนึ่ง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 เนี่ยพี่หนึ่งยังฉลาดออกมาได้อะพี่ว่าออกมาไม่ได้อะ
อะไรยะ <laughs>
มีใครก็ได้ฆ่ามันทีอยากกินปลา
โหละ จมน้ำหนี innocent คือกูไม่ได้ <laughs> กูไม่ได้ทำอะไรเลยกูเดินมาดูเฉยๆพี่หมอ
ไม่ชื่อมันก็บอกอยู่เห็นป่ะเห็นป่ะ ชื่อมันก็บอกอยู่
ระบบมันมั่ว
หนูเดินมาดูเฉยๆหนูผิดอะไรหนูไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น
แต่การกระทำไม่ใช่
อ่า
คือคนทำอ่ะมันไม่ขึ้นชื่อไง
โบ๊ทแม่งชั่วอย่างเงี้ยแหละทุก part นะ
โอ้
นี่เราจะหาโปเกมอนเซ็นเตอร์กันใช่ไหมโอ้โห
ใช่ใช่เพราะว่าเขตหิมะ
กด X ดูแล้วแบบมันใหญ่มาก
ใช้กด X ดูดิมันถ้าเป็นเขตหิมะเนี่ยผมว่าน่าจะเจอพี่ว่าน่าจะเจอแบบว่าน่าจะโปเกมอนอย่างอื่นบ้างอ่ะมันอยู่ในเขตนั้นน่ะมันมีแต่โปเกมอนเดิมๆนะ
มันต้องเจอแน่นอน
โอเคอะ part นี้ถ้าใครดูนะครับโปรดกดไลค์ตรงนี้นะครับดูได้300ไลค์จะได้ไหมในโปเกมอน part นี้นะฮะ
โบ๊ทมึงไม่
เฮ้ยข้างล่างมี
สไลเดอร์น้ำแข็งไป
เฮ้ยถ้า
น่าทำตายเลยแม่งแหลกเลยเนี่ย
เลย
เอากำเฮ้ยเห็นตรงน้ำแข็งป่ะมันมีอะไรสี่เหลี่ยมเหลี่ยมเหมือนเห็นป่ะกด X ดูดิเห็นป่ะ
อ่าใช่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 
สี่เหลี่ยม ต้นไม้อะไปดูกันมาเป็นอะไรวะ
ไปดูกันไปดูกัน
ฉัน
ก็แค่น้ำแข็ง
ชอบ
ไม่มันเป็นทุ่งหญ้าเลยอ่ะทุ่งหญ้า
เป็นเหมือนมันทำไมว่า
วะ
มันเป็นแบบอันอื่นมีน้ำแข็งหมดแต่ตรงนี้ไม่มีน้ำแข็งตรงเดียวอ่ะ
มันต้องเป็นอะไรแน่นอน
เอาแล้วไปไหนหมดแล้วเนี่ยหายไปแล้ว
เฮ้ยนี่ไงพี่
เฮ้ย
นี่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 ในนี้
ขอเข้าก่อนขอเข้าก่อนอ๋อมีของมีของ
เดี๋ยว เปิดทางให้โอ้ย
มีของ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 
เปิดทางเปิดทางเอา
ทุบ
เข้าไงวะ
อ๋อเห็นแล้ว
ยังอยู่ตรงไหนกันวะ
เห็นแล้วสี่เหลี่ยม
อย่าลอง โอเคอย่าลองเดี๋ยวพี่ลองกดเดี๋ยวพี่ลองกดเองเฮ้ยเอ้าไม่มีโปเกมอนไม่มีบอยไม่มีบอลเลยมันต้องทุบแล้วปะ
แล้วนี่ไง ไม่มีอะไรเลยเหรอ
เออแม่งโหเชี่ยมาก
แม่งหลอกเรา
อยู่ไหนกันนะทำไมมองไม่เห็นวะ
ล็อกดาวน์ กด X ดูดิมันจะมีส
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ีเขียวอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ลองทำน้ำแข็งนะลองทำน้ำแข็งใหญ่ๆตรงกลางอ่ะ จะได้สเก็ตรอเย้
อ๋อ
วิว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 
ปาดาดาแป๊บปา
เฮ้ยนี่เรามาลองเล่นโยนบล็อกกันดีกว่า โยนบล็อก
สไลด์สไลด์ ฟ้องนะ
เอา ไปต่อเลยปะ
ไป กรรม
รอป่ะเอา
ทำไม
ตามคนอื่นอ่ะ
นะอยู่
รู้สึกยิ่งเดินยิ่งหายไปทีละคนสองคน
พวกคุณหลงป่าเลยครับ
เฮ้ยมันจะออกแล้วอะมันจะออกจากดินแดนนี้แล้ว
ค่ะ
เร็วๆอยู่นี่
มันจะไปจะออกแล้วอะมันจะออกจากดินแดนนี้แล้ว
เร็วๆดูเวลาด้วยดูเวลาด้วย
เวลา11 นาทีผ่านไปนะฮะขณะนี้ยัง 0-0อยู่นะฮะ
ไม่ต้องดู ทุย
เอาเหรอ
จ
โอเคตรงไปเป็นไบโอมนะฮะไบโอมธรรมดานะโอ้ยเราเดินผ่านทะเลทรายเดินผ่านน้ำแข็งแล้วก็กลับมาไบโอมเดิม
ำโอ้ยตก
รอบหนึ่งนะฮะ
อยากหาโปเกมอนเซ็นเตอร์
จะตียังไงอ่ะ
ใครตี
มากตอนนี้เอ้ย รอผมด้วยฮะ
เออ
เออ
ปะ
แล้วเราก็เดินมาเจอแม่น้ำอีกแล้วนะคะ
อยาก นั่นแหละ
แม่น้ำ
โอ้
แม่น้ำนี่ต้องว่ายนะครับเพราะเป็นแม่
ไม่เอา
ไม่ต้องเจอพ่อน้ำฮะ
อืม
ใช่ใช่
พ่อน้ำมาเป็นดุนใช่ไหมคะ
แล้วเลยต้องแล้วก็แล้วพอมีแม่น้ำมีแม่น้ำอะไรมันก็ต้องมีลูกน้ำครับ
ลูกน้ำนี่ยุงลายแน่นอน
พอมีลูกน้ำปั๊บเสร็จแล้วก็มียุงนะ
ลูกน้ำที่อยู่อาสยามใช่ไหมฮะ
<laughs> อะไรวะไม่เคยดู
ลูกน้ำว่าที่ร้องเพลง
ไม่รู้จัก
มันขาลูกทุ่งไงฮะ
เอาปลาครับเราจะบินขึ้นภูเขานะฮะ
โอ้ยไม่ดู ไม่บินได้ไหมคะ
นักก็เดินนักก็ปีนขึ้นมาครับพี่
โอ้คนมีของบินทำช่างทำร้ายยิ่งนัก
อืมพี่ก็มีนะแต่ว่าพี่หลงว่ะ
โอ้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 
เอาตกเฮ้ย
พูดเลย
เป็นไงฮะ
แอะ
อ้าวตกมาจากที่
สมแล้ว
ตายค่ะ
สูงฮะ
อยากบินต้องโดนลงโทษโดนลงทัน
คือ ทำร้ายไงคือแบบใส่ร้ายป้ายสี ไงเยอะไง
อ่า มันคือมันกรรมตามสนองนะฮะมันแกล้งพี่ไว้เยอะไง
แล้วก็ อ่า
ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วแม่งโดน
แล้วมันก็มาใส่ร้ายชาวบ้านเขานะว่าคนนั้นทำ
เออ
เฮ้ยโปเกมอนอะไรอ่ะ
คนนี้ท
เนี่ยเวล43ด้วย
เอา
ทำไมมันกระตก
คนเรา
เฮ้ยแรดฮะแรด
ำแรก
แรด
อะไรอะ
เหมือนแรดเลย
ไซฮอนเหรอ
เนี่ย เออใช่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 ไลดอนไลดอนใช่ปะ
พูดมาทำไมทำไมคนนี้
มันชื่อว่าไลดอนน่ะ
มันอ่านว่าไซฮอนไหมเหรอ
ไซฮอนเหรอแต่ทำไมมันเป็น RHYDON อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ในภาษาอังกฤษน่าจะ อีกชื่อหนึ่ง
กูขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไม่ปุยว่าเปลี่ยนเป็นอินเตอร์พี่มันภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นมันไม่เหมือนกันไงมันเปลี่ยนแล้วไงครับ
เป็น 11ล้อดอ
เออ
มาดิจ้าอยู่นี่จ้า
เนี่ย11ล้อดออยู่ข้างบนฮะอยากเดินปลายตูดด้วย
แหละ
ไหนวะ
พุงโตเชียวอุ้ย เฮ้ยตัวอะไรบินมาตัวอะไรบินมา นกผสมไก่หรือตัวอะไร
มันอ่านว่าเฟียเฟียโลไหมเหรอ
โอ้ย โอ้ยอย่าตีผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มีปลากินเลือดลดลงเรื่อยๆแล้วเอือ
เอาไปเร็วเอามาเอาไป
เฮ้ยข้างล่าง biome ข้างล่างเป็น biome นั่น biome นั่นอ่ะบินเลยบินเลย
ไบโอมคือ
เห็นกด X กด
ผมนี่
X ดู biome มันอ่ะที่มีเหมือนทะเลทรายอ่ะอย่างนั้นก็มา
ไหนตรงไหน
อ๋อ
ข้างหน้าเราอะนะ
อ๋อ
เออไปมา
อยู่ไหนวะยังหาไม่เจอ
กด X ดูดิ
ไปอ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยมีบ้านหมู่บ้าน NPC ด้วย
เยี่ยม
ตรงนี้ใช่ไหมโอ้ยเราต้องค่อยๆลงนะพื้นที่
ต้องโดดลงน้ำโดดลงน้ำเลยโดดลงน้ำอุ้ยอุ้ย
ว่านสะอาดมากเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บไหมจ๊ะ
เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
อะไรวะหมู่บ้าน NPC ไม่มีข้าวเลยเหรอ
เฮ้ยพี่วะ ไอตัวเนี้ยเนี่ยไอหินหินเนี่ยเวล40เลย
ฮะ
ไหน
พี่หมู่บ้าน
ไอหินหินเนี่ยหินยาวๆอ่ะ
ซัน หมู่บ้าน NPC นี้ไม่มีข้าวเลยอะ
ผมอยากได้ตัวเนี้ย จำ
ไหนวะหมู่บ้าน
ไหนไบโอมอะไรเนี่ยยังไม่เห็นเลย
ผมอยากได้ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจับตัวนี้ก่อน
กด X ดูดิมันอยู่ข้างมันจะมีเหมือนทะเลทรายอ่ะ
จับได้จับได้จะเอาตัวนี้เฮ้ยได้แล้วผมได้แล้ว
เหลี่ยมเหลี่ยมวะ
ได้หงอคงแล้ว
ต้องข้ามน้ำไปปะ
ใช่มีพี่เห็นทะเลเหมือนทะเลทรายแบบตรงนั้น
ใช่ใช่ทะเลทรายเหลี่ยมเหลี่ยม
ต้องข้ามไปเหรอ
เอาไอ้เหี้ยคนละฝั่ง
ข้ามไปข้ามไป
อ๋อฝั่งนู้นนี่เอง
ทางไหนอะเนี่ย เฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะเจอเป็นหมู่บ้านเหรอ
ใช่ใช่หมู่บ้าน NPC
อ๋อ
นั่นเลย
ไปในพี่ว้อบอย่ามัวแต่ฟาร์ม
ไปแล้วไปแล้ว
ตรงนี้มันมีอะไรฮะ มันแปลกๆนะตรงนี้
แต่ไฟกับลิงผมอะนี่โดน
ใช่ต้นอันนี้ปะวะ อ๋อต้นนี้นี่หว่า
นี่ skill เอาเฮ้ย ลิงผมแม่งกากมากเลย
การที่ทำมาการบินแล้วหลงนี่มันก็แย่เหมือนกันนะคะ
อ้าวเจอนี่ฮะ ตึง ตึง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  ใส่อะไม่รู้ทำอะไรได้ใส่ไว้ก่อนฮะ
โปเกมอนแปลกมากแปลกหน้าหลายตาจริง
อุ้ยมันน่ารักกุ้งกิ้งมากเลย
ทำไมต้องใช้คำว่ากุ้งกิ้งกับมันด้วยพี่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ทำไมวะ พี่ก็ใช้คำนี้มาเนิ่นนานแล้วนะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหเจอนี่ฮะโพชั่นนะ
โพชั่น
ที่ฮิวนี่ฮะ
เจอเทรนเนอร์ด้วยเดี๋ยวปล่อยมันไปก่อน
NPC
เดี๋ยวเพิ่งสู้ตอนนี้รู้สึกว่าโปเกมอนเรามันต้องหาที่ฮิวเลือกกันนะหาโปเกมอน center ก่อน
หมู่บ้าน NPC มีอะไรไหม มีอะไรให้โดไหมไม่มีเลยเหรอ
เอา
เดี๋ยวผมขอบินแถวนี้กันนะ
อันนี้
เฮ้ยมันมีโต๊ะด้วยเว้ย
เดี๋ยวบินสำรวจให้แบบ ข้างหน้าเป็นโซนน้ำแข็งเดี๋ยวลองข้ามน้ำไปดีกว่าข้ามน้ำจะมีอะไรวะ
เฮ้ยตรงนู้นเป็นสี่เหลี่ยมในหิมะมันเป็นหญ้าอย่างเดียวเลยเป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมเดินไปดูซิ
ข้ามเกาะกลางแป๊บ
อาจจะมีอะไร
นี่มันชาวบ้านนี่หว่า
ผมเดินไปดูตรงนู้นก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนกันนะ
ไม่เป็นไร จะตามเราไปเดี๋ยวจะได้ดูของบางอะไรบ้าง
เฮ้ย น้ำอะไรน่าจะโปเกมอนแบบว่าโปเกมอน ไอ้ไข่ริวนะฮะ
ไข่ริวนี่มันจะเป็นไข่อย่างเดียวหรือเปล่า
เฮ้ย ตัวนี้น่ารักอีกแล้วอ่ะอยากได้
ขู่ไข่เจียว ขิวเลย
แรดทาน่าเหรอเป็นหนูตัวเล็ก
รัตตาต้าไม่เหรอ ไม่เอารัตตาต้าไม่เหรอ
เออนั่นแหละ
เออและตาต้านะ
ภาษาอังกฤษมันไม่มีผิดอยู่แล้วฮะ มันแล้วแต่คนออกเสียงเอ้ย พี่โบ๊ทผมเจอไอ้นี่อีกแล้วไอ้ซุ้มที่เราไปเอาอะไรกันนะ
ลองเข้าไปมีบอลมั้งเข้าไปมีบอ่ล
เฮ้ยเอา ไม ทำไม ทำไมเจ๊มาแย่งผมเนี้ย
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรพอเฮ้ยเข้าทางนี้เว้ย
อะไร
มันไม่มีอะไรรู้สึกตรงนี้เหมือนจะเคยได้ไปแล้ววะไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนนี้บินเปิด map เพิ่มนะฮะโห map แม่ง6 เดือนแล้วเนี่ย
เจ๊มาตามผมมาใหม่ฮะ
เดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยนเวอร์ชันใน
ไปแล้ว
part ที่เราไม่บอกเลยฮะเรายังไม่อ่านเวอร์ชันนะฮะเรายังตามหาโปเกมอนทุกตัวไม่ได้ทุกตัวเลย
ไปแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมตรงนั้นมันมีแสงสว่าง
ที่มันตามหาไม่ทันเพราะมันมัวแต่ตีฆ่าคนอื่นเนี่ยเลย
มันเป็นลาวาหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์
ไคนิว
อ้าว
ไปดูก่อน
เมื่อกี้เรามาทางไหนกันวะ
เอาแล้วไปไหนกันแล้วเนี่ย
มารับหน่อย
เฮ้ยจะไปดู ผมกำลังจะไปที่ในหิมะที่มันมีไฟอ่ะ เห็นปะ
นั่นแหละพี่ไม่ไปแล้วนะพี่จะไปหาพี่บอก
เฮ้
พี่ว่าอยู่
เดี๋ยวผมจะเดินไปดู
พี่อยู่กับผู้ใหญ่
อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยแล้วมันไปไหนกันหมดแล้ว
เดี๋ยวผมเดินไปดูตรงนั้นก่อน
ฉันชอบเธอ
ว่ามันมีอะไร
โอ้โหตัวนี้ฉันติดอยู่เกาะกลางโอ้โห
หิมะที่มีไฟป่ะ
ผมชอบสำรวจ อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างบนนี่เอง
ผมกำลังจะมาดูว่ามันมีอะไร
โอเค ต่อครับ
พี่วอฟจะไปเหรอ
เออไปเลยไปตรงโน้นเลยก็ได้
ไปไหนกันนะพี่ผมบินเปิดแมปมาเนี่ยแมปใหม่เนี่ย
เอ๊ะ หิมะมันมีไฟเพราะมีคนมาปัก มีปักไฟไว้อันหนึ่งอ่ะเนี่ยผมตีไฟออกแต่ผมตีไฟออกอันเนี่ย
นี่ไงอินโนเซนต์เห็นแล้ว ตีทำไมมองไม่เห็น
อ่าปักออกแล้ว
เจ้า
เออแล้ว
แล้วก็มีอะไรเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม
ทุ่งหญ้าสวรรณาฮะตอนนี้นะครับผมอยู่ตรงทุ่งหญ้าสวรรณานะฮะ
เป็นมีแต่หญ้า เดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นก่อนชี้เผื่อจะมีอะไร
ฉันชอบ
เฮ้ยนี่ไงเจ๊ผมเจออีกแล้วอ่ะ
เจออะไรวะ
ไอ้ที่เราเข้าไปเก็บไปนั่นอ่ะ
เฮ้ยเจอสี่เหลี่ยมแล้วครับบินไปฮะ
เฮ้ยอยู่ดีก็มีคนปักไฟเอาเงือบแป๊บ
เนี่ยนะตรงเนี้ย
เฮ้ยเจอ เอ้ย ได้แผ่นซีดี TM2 Dragon อะไรเนี่ย
ใส่โปเกมอนได้หรอ
แต่โปเกมอนได้นะไอ้พวกนั้นนะ
ใส่ไงวะ
เอาโปเกมอนออกมาเว้ยแล้วก็ปาใส่โปเกมอนเรา
ตามไอ้โปเกมอนผมตายเดี๋ยวนะ
อ้าวเจอซีดีครับ TM16 ทำอะไรได้นะท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะไม่รู้เอาอะไรเอาคอมเมนต์ก่อนฮะ
เดี๋ยวต้องหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนไม่ได้ไม่ได้ฮะ
โอเคตรงนั้นน่ามี
ใช่ต้องหา center ก่อน
เมื่อกี้เราเห็นแพนด้าแวบๆเราต้องไปจับแพนด้ามาฆ่าทิ้งนะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนเนี้ย
โอ้โห
จับแพนด้ามาฆ่าด้วยนะ
ที่หนึ่งไม่เป็นคนอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเอ้าผมเจอโปเกบอลเว้ยเอ้า
คุณขำเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
power อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเฮ้ยนี่ไงเจออีกแล้ว
ไหนครับอยู่ไหนครับ
ได้เลฟโซนแล้วก็ power อะไรสักอย่างที่เป็นม้วน
ทำไมมันได้เร็วจังวะ
ทำไมไม่เห็นได้อะไรเลย
ๆใครดีใครได้ครับจังหวะนี้ใครดีใครได้
โอ้สีม่วงอีกแล้วเย่
จังหวะนี้ใครดีใครได้
โอ้ยกระตุก
ตึงตึงตึง
เอามันเข้าทางนี้เหรอวะ ตึ๊บไป
อ๋อนี่ไง
เหมือนแบบ เหมือนเราแย่งกันหาอะไรสักอย่าง
เห็นแล้วเนี่ยนี่ไงอยู่ข้างหลังเนี่ยหลังแพนด้าเนี่ย
ไหนอะแพนด้าอยู่ไหนแพนด้ามาหาหน่อย
เฮ้ยเราจะไม่เคยตามหาโปเกมอนฟอสซิลกันเลยนี่หว่า
ไหน
เออ
โปเกมอนฟอสซิล
พวก
จากชื่อก็ไม่อยากจะหาละ
อะไรนะ
น่าสนใจจะตายใน
อยากได้คาบูท็อปอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนคะ
ไอ้คาโบทอที่เป็นเหมือนมังกรปะไอ้คาโบทอที่เป็นเหมือนหอยปะ
เจ๊เจ๊เดินกลับมาเดินกลับมาตรงนี้เนี่ย
เอ อที่มันเป็นเหมือนเอ้ยนั่นมันโอมไนท์ไม่ใช่เหรอโอมินโอมไนท์
เดินมาแล้ว
โอ้ไม่ได้
ไหนเจ๊อยู่ไหน
โอมิไนท์
เจ๊อยู่ไหน
อยู่ตรงเมื่อกี้ที่แกเก็บของ
ออมิไนท์นั่นมัน .a
อ๋อเดี๋ยวเดินเข้าไปรับ
นี่หว่า มันออมไนท์หรืออะไรเนี่ยแหละเอออะไรในไนท์เนี่ยแหละที่มันเป็นหอยอ่ะ
เราไปตามหา BKB กันครับ
ในที่แบบว่ามันมีโล่พี่
นั่นมันอัศวินทุย
ไปเจอแล้วเจอแล้วไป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 
อ่าแล้ว
พวกพี่ทำเป็นถือโปเกมอนคนเราอาจจะไปไหนเราก็ต้องเดินทางกองทัพต้องเดินด้วยท้องเพราะฉะนั้นต้องถือของกินนำหน้า
โอเคได้
ไม่มีของจริง
ถือโปเกบอลไปมันไม่ช่วยให้หิว
เนี่ยผมถือไผ่อะข้าวหลาม
อยากกินไข่เจียวตอนนี้เดี๋ยววิ่งออกไปซื้อไข่ทอดกินเนาะ
อยากกินไข่ดาว
จะทัน แค่นี้เลย
เอออยากกินเหมือนกันตอนนี้หิว
ไข่ดาวใส่ซอสแม็กกี้อะ
เฮ้ยโอ้โหเจอนี่ฮะเจอไอ้ฉลามครับ
อ๋อไอ้ฉลาม
ไข่ดาวใส่ซอสแม็กกี้อะน่าอร่อย
อร่อยเลยแหละไม่ใช่น่าอร่อยธรรมดา
เฮ้ยตรงนู้นมีของให้เก็บอีกแล้วไปครับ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 
ทำไมมันได้คนเดียว
ไปครับวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
นำครับผมนำก่อนผมนำก่อนของต้องเป็นของผมไม่ได้ไม่ได้
อะไรอะไปหาอะไรซุปกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามแย่งผมนะ
เราไม่แยกใครสิ้นครับ
เฮ้ยตัวอะไร
เราออก
เฮ้ยติด
อ่ะ เขียว
พี่ก็อย่าคนทางนั้นดิวะ
ดาวซีช้างผสมหมีดำ
ช้างผสมหมี
ผสมหมี
ใช่ใช่มันเป็นช้างผสมหมี
อ๋อฮะเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปพักที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ฮะอย่าดึงผู้วิ่งเข้ามานะฮะ
มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหาทางเข้าก่อนอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงดึงดึงผมโกรธจริงอะตอนเนี้ยตอนนี้
เจอแล้วทางเข้า
ผมโกรธเลย
เฮ้ยได้แล้วอุ
นี่ผม้โกรธ
ย
โอ้
เลย
เยี่ยม
ยเพิ่งได้ ให้แบ่งคนอื่นบ้างก็ได้นะพัดนะ
โอเคอะ
เออ
นะซันนะ
ไรมันชื่อพัดเหรอมันชื่อซันครับพี่
โอ้ยอย่าต่อยผมอย่า
โอเคครับตัวนี้นะท่านผู้ชมนะเราอยู่ผมอยู่ที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ
หมั่นไส้เป็นการส่วนตัวเดียว ดูของกันอย่างเดียวเลยนะครับ
โอเค
ได้มันเป็นของที่ผมต้องการสะสม
ตอนนี้ผมอยู่โปเกมอนเซ็นเตอร์แล้ว
ไม่ไฟ ไม่ไฟ
<laughs> โปเกมอนเซ็นเตอร์มันอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยโปเกมอนเซ็นเตอร์นี้สวยว่ะ
โอ้ย
ที่
ค่า
ผม
โอ้
ค่า
บินเปิด
ยอย่า โอ้ยผมเกิดไกล
map ใหม่ครับ บินเปิด map ใหม่ฮะ โอเคโอ้
ไหนดึงดิแก๊บ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรหรอ
ดูใน PC นะ
ต้นไม้ใบหญ้า
PC เรามีอะไรบ้างครับ PC เรารู้สึกว่าโปเกมอนเรามีแค่หน้าเดียวแล้วฮะรู้สึกว่าหน้านี้
ไม่รู้ว่ามันมี อะไรแบบ
โปเกมอนเซ็นเตอร์เราใกล้เต็มแล้วนะครับ
เอ้า
เราจะเอาตัวออกมาดิ
ทิ้งผมไปไหนแล้วอ่ะโอ้ยตกใจนึกว่าหายไปไหน
เอานี่ออกดีกว่า ไอเลยนะ เอาบูไอ
โอ้
อะโวคาโด
อะโวคาโดมันเกี่ยวอะไรกับไอ้นี่เหรอ
วิชาเวลอะไรวิชาเวล50
เฮ้ยไหนพี่วอปไปไหนแล้ว
นี่ตัวอะไรอะ
นั่นน่ะสิพี่บ๊อบหาย
เมื่อกี้พี่วอปมันวิ่งอยู่ตรงนู้นอยู่เลย
พี่บ๊อบ
หา
ตัวเดียวฮะ
แอบ
นี่
พี่บ๊อบหาย
มาเข้า
ดีกว่า
ไปไหน
ถ้ำฮะ
อะไรนะพี่จะมุดถ้
พี่บ๊อบหนีเข้าถ้ำ
ใช่อ้าว
พี่บ๊อบต้องอ่านหนีเข้าถ้ำ
โอ้ไม่มีอะไรเลยโถเอ้ย
ไลจู
ำไคจู
ไลจู
กระจูกระจู
ไอเต่าเน่า
เฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นน่าจะเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์ป่ะใช่ป่ะตามทะเลทรายใช่ไหมที่โบ๊ท
อย่าดึงนะดึงนะ
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย พร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วนะ
วอปรัดนายเอานี่ก่อนฮะ โอเคแล้วก็ โอเค
Golden, golden.
ทำไมโปเกมอนเซ็นเตอร์มาโผล่อะไรตรงนี้ ฮิวก่อนฮิวฮิวฮิว
พี่ลืมเปิด map แล้วไง iNno Cence เฮ้ย WopLastNighTV แล้วก็
ปิกาจูเอาโปเกมอนของเราออกยังไงอะ
โอเคตอนนะครับ part นี้ฮะเราก็เดี๋ยวเราพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวเราไปเจอ part หน้าครับว่าเราจะออกไปล่าอะไรกันนะครับ โอเค part นี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับผมเราจะไปเวล part หน้าตอนนี้เราขอพักเรื่องโปเกมอนเซ็นเตอร์เราจะพักเปลี่ยนโปเกมอนกันอยู่ตรง part นี้ก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายครับ
ไม่ใช
อี
บ๊าย
่
บ๊ายบายบ๊ายบุยฮะบ๊ายบุยฮะ
บาย
กิ้งกิ้ง
โอเค